สวัสดีครับ ผมครูธวัชชัยสุนประสบนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป อี พี สอง นะครับ ที่จะติวสำหรับสอบครูผู้ช่วยนะครับ อาชีวศึกษาของเรานะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงกฎหมายอยู่ สาม อย่างก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ แล้วก็กฎหมายระเบียบสสว่าด้วยการบริหารสถานศึกษานะครับ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับคณะกรรมการวิทยาลัยนะครับ มีแนวข้อสอบแบบไหนเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ ครับกฎหมายข้อที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับสำหรับ อี พี สอง วันนี้นะครับตัวที่หนึ่งคือกฎกระทรวงกำหนดจำนวนกรรมการคุณสมบัติหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาการเลือกประธานกรรมการและกรรมการวาระการดำรงตำแหน่งการพ้นจากตำแหน่งของคณะกรรมการในคณะกรรมการการอาชีวศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแนวข้อสอบเป็นแบบไหนนะครับแนวข้อสอบนะครับ หนึ่งนะครับใครเป็นผู้ออกกฎกระทรวงนี้นะครับ คำตอบคือนายอดิศัยโพธารามิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับสอง คณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีจำนวนกี่คน ข้อนี้นะครับเคยออกข้อสอบนะครับคำตอบคือ ไม่เกินสามสิบสองคน คือในกฎกระทรวงนี้นะครับก็จะ ระบุเลยว่า มีจำนวนไม่เกินสามสิบสองคนเป็นออกมาเป็นกฎกระทรวงนะครับเขาจะ ระบุในกฎกระทรวงนี้เลยว่าไม่เกินสามสิบสองคนนะครับข้อสามนะครับ ปัจจุบันประธานกรรมการการอาชีวศึกษานั้นคือใครนะครับ คำตอบคือไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มี ประธานกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ก็คือยังไม่ได้สรรหาแล้วก็เลือกข้อสอบที่ออกก็จะอยู่ประมาณข้อสองนะครับ ก็คือ เน้นที่ข้อสองนี้นะครับคณะกรรมการการอาชีวศึกษามีจำนวนกี่คน นะครับส่วนปัจจุบันประธานกรรมการการอาชีวศึกษานั้น ยังไม่มีนะครับยังไม่สรรหาและเลือกยังไม่ได้นะครับต่อไปครับ ก็ดูไปเป็น ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็ คิดว่า อาจจะยังไม่มีการออกข้อสอบแต่ถ้าเกิดว่าก่อนที่จะสอบแล้วมันมีประธานแล้วเขาแต่งตั้งประธานขึ้นมา มันก็อาจจะออกได้นะครับก็เป็น กฎหมายกฎกระทรวงข้อหนึ่งที่เราต้องรู้ไว้นะครับ ที่เราต้องรู้ไว้ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับคือรู้ไว้คือจะได้ไม่งง นะครับว่าข้อสอบข้อไหน ข้อสอบข้อนี้มาจากไหนนะครับก็ให้รู้ว่ามันมาจากกฎกระทรวงข้อนี้ที่ใช้ในการกำหนด จำนวนคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับก็คือการสรรหาประธานนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูครับข้อสี่ครับกรรมการโดยตำแหน่ง มีจำนวนกี่คนนะครับ ตอบแปดคนนะครับ ข้อห้า กรรมการที่เป็นผู้แทนเอกชนจำนวนกี่คน ตอบนะครับสามคนข้อหกกรรมการที่เป็นผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หนึ่งคนนะครับข้อเจ็ด กรรมการที่เป็นผู้แทนองค์กรวิชาชีพจำนวนสองคนข้อแปดกรรมการที่เป็นผู้แทนเอกชนจำนวนสามคนนะครับข้อเก้ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกินสิบหกคนนะครับก็จะเน้นอยู่ที่ตรงนี้นะครับไม่เกินสิบหกคนต่อไปครับข้อสิบเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในคณะกรรมการการอาชีวศึกษามีตำแหน่งอะไรนะครับเลขาของเราเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับมีหน้าที่คือเป็นกรรมการและเลขานุการ ส่วนประธานกรรมการการอาชีวศึกษาได้มาด้วยวิธีใดนะครับข้อสิบเอ็ดตอบการสรรหาและการคัดเลือกนะครับโดยคัดเลือกมาจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับเมื่อกี้สิบหกคน นะครับใครเป็นคนเลือกประธานกรรมการการอาชีวศึกษาตอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลือกจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสิบหกคนเมื่อกี้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีประธานกรรมการการอาชีวศึกษานะครับต่อไปครับข้อสิบสามครับประธานกรรมการการอาชีวศึกษาดำรงตำแหน่งกี่ปีคำตอบครับคราวละสี่ปีอาจได้รับการแต่งตั้งอีกได้แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้ข้อสิบสี่ครับข้อสุดท้ายประธานกรรมการการอาชีวศึกษาพ้นจากตำแหน่งเมื่อใดคำตอบคือหนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม คณะรัฐมนตรีให้ออก สี่ ขาดคุณสมบัตินะครับที่มาติวกฎกระทรวงนี้นะครับที่มาติวกฎกระทรวงนี้ก็เพื่อจะให้รู้ว่าจำนวนของคณะกรรมการการอาชีวศึกษานั้นมาจากกฎกระทรวงข้อนี้ครับครับ กฎหมายข้อที่สองมีชื่อว่านะครับระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ข้อนี้เรามาดูตัวอย่างข้อสอบ ข้อแรกนะครับ หนึ่งนะครับระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง งานทะเบียนอยู่ฝ่ายไหนกอไก่ฝ่ายวิชาการขอไข่ฝ่ายบริหารทรัพยากรคอควายฝ่ายแผนงานและความร่วมมืององูฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาข้อนี้ตอบนะครับ ฝ่ายบริหารทรัพยากรนะครับ ต่อไปครับข้อสองครับ ข้อใดถูกต้องที่สุดงานใดอยู่ในฝ่ายแผนงานและความร่วมมือตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ คอควายครับ งานฟาร์มและโรงงาน งานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา แล้วก็งานวางแผนและงบประมาณ ข้อนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่านะครับ คำตอบก็จะเป็นคอควาย เพราะเป็นชื่องานเต็มๆนะครับไม่ได้ย่อนะครับ ถ้า ถ้าเป็นงานวิจัยอย่างนี้นะครับคือเป็นคำพูดเฉยๆนะครับเราต้องไป อ่านให้เต็ม เต็มชื่อของเขาเลยนะครับว่า ชื่องานนี้ชื่อเต็มๆว่ายังไงนะครับ ถ้าเป็นงานวิจัยเฉยๆเนี่ยงานวิจัยไม่มีนะครับฝ่ายนี้ไม่มีอยู่คือคำพูด เป็นคำพูดแต่ไม่ใช่ ชื่อเต็มนะครับต้องไปดูชื่อเต็ม โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เอาข้อมูลต่างๆของงานนะครับทำเป็นแผนภูมินะครับ อ่าคือตัวนี้นะครับก็เอาไป เอาไปติดไว้ ที่ที่เราเดินไปเจอบ่อยๆนะครับก็เอาไปท่องกันนะครับว่าแต่ละงานนั้นมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับหนึ่ง ฝ่ายบริหารทรัพยากรมีแปดงานนะครับสองนะครับฝ่ายแผนงานและความร่วมมือเจ็ดงานสามครับฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาหกงานสี่ครับฝ่ายวิชาการหกงานหลักการจำก็คือแปด เจ็ด หก หกคือฝ่ายบริหารทรัพยากรแปดงานได้แก่หนึ่งงานบริหารงานทั่วไปสองงานบุคลากรสามงานการเงินสี่งานการบัญชีห้างานพัสดุหกงานอาคารสถานที่เจ็ดงานทะเบียนแปดงานประชาสัมพันธ์ต่อไปฝ่ายที่สองครับฝ่ายแผนงานและความร่วมมือมีอยู่เจ็ดงานนะครับหนึ่งงานวางแผนและงบประมาณสองงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศสามงานความร่วมมือสี่งานวิจัยพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ห้างานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาหกงานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจเจ็ดงานฟาร์มและโรงงานนะครับก็จะมีเฉพาะสถานศึกษาที่เปิดทำการสอนถ้าพูดถึงระเบียบก็คือมีเจ็ดงานนะครับเจ็ดงานในฝ่ายนี้นะครับต่อไปฝ่ายที่สามฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษามีหกงานคือหนึ่งงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาสองงานครูที่ปรึกษาสามงานปกครองสี่งานแนะแนวอาชีพและการจัดหางานห้างานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษาหกงานโครงการพิเศษและการบริการชุมชนต่อไปฝ่ายที่สี่ครับฝ่ายวิชาการมีอยู่หกงานหนึ่งแผนกวิชาสองงานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน สาม งานวัดผลและประเมินผล สี่ งานวิทยาบริการและห้องสมุด ห้า งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี หก งานสื่อการเรียนการสอนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นแนวข้อสอบนะครับที่เราต้องไปฝึกอ่านท่องให้จำให้ได้นะครับ ว่างานไหนอยู่ฝ่ายไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อสอบอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเราไม่อ่านเจาะเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาออกลึกลงไปนะครับเราก็จะอาจจะพลาดนะครับเพราะว่าการสอบอาชีวศึกษาในรอบกรณีพิเศษก็คือเปรียบเทียบก็คือมันเป็นรอบน็อกเอาท์นะครับ คือเราจะพลาดไม่ได้ เพราะนั้นต้องอ่านให้คลุมครอบคลุมที่สุด มันไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เอาไว้เพื่อเป็นประดับความรู้ เพราะว่ายังไงก็ทำงานในสถานศึกษาอยู่แล้ว ก็เอาไว้เป็นความรู้ว่างานไหนเป็นงานไหนนะครับ เราก็จะได้ทำงานให้ถูก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อสอบนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันเจาะลึกลงไปมาดูข้อสอบข้อที่สามครับ ข้อสาม วิทยาลัยจัดอบรมดำเนินการพัฒนาครู ตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง งานใดจะต้องรับผิดชอบ คำตอบคือขอไข่ครับ งานบุคลากร เราก็เข้าไปดู ให้เราเข้าไปดู หน้าที่ของแต่ละงานนะครับ หน้าที่ของแต่ละงานว่างานนั้น แต่ละงานทำอะไรนะครับ มันจะระบุในตัว หน้าที่ของมันเลยนะครับว่า แต่ละงานทำหน้าที่อะไรถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเจาะลงไปที่ตัวระเบียบนี้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คือต้องอ่านให้ครบนะครับ เพราะว่า สอบในรอบกรณีพิเศษคือมันเป็นรอบน็อกเอาท์นะครับ ทีนี้ต่อไปเรามาดูครับ ลองเจาะเข้าไปข้างในดูนะครับว่าระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เวลาอ่านเราก็คืออ่านให้เต็มๆ เดี๋ยวจะลองลองติวแบบนี้ดูนะครับว่าเพื่อที่จะเราจะได้ไม่สับสนว่าเราจะรู้ที่มาของคำตอบนะครับ คือคำตอบนั้นมันสำคัญนะครับ แต่ว่าที่มาของคำตอบนั้นสำคัญยิ่งกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่งงว่า คำตอบนี้มันมาจากไหนนะครับ เราจะสามารถที่จะ เรียบเรียงและประติดประต่อได้นะครับ คือเราจะสามารถที่จะเอาไปต่อยอดอวิชาอื่นๆได้ หรือในการอ่านอื่นๆได้ ทีนี้ก็มาดูครับ ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดจากมาตรา สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีทั้งหมด ห้า หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล ห้าสิบสอง ข้อนะครับ ระเบียบก็จะเป็นข้อ ต่อไปประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองห้าห้าสอง ผู้ประกาศคือนายเฉลียวอยู่ศรีมานะครับ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้ใช้บังคับตั้งแต่ปีการศึกษา ส องห้าห้าสอง อ่ะมาดูความหมายครับ สถานศึกษาหมายความว่าวิทยาลัย ศูนย์ หรือหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่าวิทยาลัยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผู้อำนวยการวิทยาลัยหมายความรวมถึงผู้อำนวยการศูนย์หรือหัวหน้าหรือหัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่าวิทยาลัยรวมทั้งผู้รักษาการในตำแหน่งหรือผู้ได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ดังกล่าวด้วยต่อไปครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยหมายความรวมถึงรองผู้อำนวยการศูนย์หรือรองหัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่าวิทยาลัยรวมทั้งผู้รักษาการในตำแหน่งหรือผู้ได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ดังกล่าวความหมายอีกข้อนะครับต่อไปนะครับความหมายต่อมานะครับนักเรียนนักศึกษาหมายความว่า ผู้ที่เข้ารับการศึกษาในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้เรียนหมายความว่านักเรียนนักศึกษาและผู้เข้ารับการฝึกอบรมในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้เข้ารับการฝึกอบรมหมายความว่าผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาบุคลากรในสถานศึกษาหมายความว่า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพนักงานราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวและผู้ที่ได้รับการมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการในสถานศึกษาหมวดที่หนึ่งหน้าที่และการบริหารงานของสถานศึกษา สถานศึกษาแบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่ายนะครับข้อนี้เคยออกข้อสอบนะครับ ก็เลยแฮชแท็กไว้ว่า ข้อสอบออกนะครับ ก็คือแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายเหมือนที่ได้ กล่าวไปในช่วง แรกๆแล้วนะครับคือ หนึ่งฝ่ายบริหารทรัพยากรมีแปดงาน สอง ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือมีเจ็ดงาน สาม ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษามีหกงาน สี่ ฝ่ายวิชาการมีหกงานนะครับ แปด เจ็ด หก หก ต่อไปครับนี่ก็คือได้ออกมาเป็นแผนภูมินี้นะครับคือให้เรา เอาตัวนี้ไปท่องนะครับ แล้วก็ ไปเจาะลึกข้างในว่าข้างในนั้นทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เราจะได้รู้ว่างานไหนทำหน้าที่อะไรทีนี้ในหมวดที่สองนะครับหน้าที่ของงานและแผนกก็คือตอนนี้ก็คือไปอ่านใครอ่าน เราเองนะครับ เมื่อเมื่อเราเป็นครูผู้ช่วยแล้วจะเป็นหัวหน้างานแน่นอนนะครับอ่านเพื่อไปทำหน้าที่ครูผู้ช่วยนะครับก็เพื่อว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราติวกันนะครับคลิปมันจะยาว นะครับเพราะมันมีหลายงานนะครับหลายหน้าที่คือมันยาวก็คือไปทำความเข้าใจ ในในข้อที่เป็นระเบียบนะครับคือไปดาวน์โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตหรือดาวน์โหลดในคลิป ในลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับก็จะไม่พูดถึงในเรื่องของงานแต่ละงานนะครับให้ให้คุณครูไปอ่านเองโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับในหมวดต่อไป ต่อไปในหมวดที่สามนะครับคือบุคลากรในสถานศึกษาและการบริหารงานข้อที่ สี่สิบเอ็ด บุคลากรในสถานศึกษาก็จะประกอบด้วยประเภทและตำแหน่งดังต่อไปนี้ครับวงเล็บหนึ่งข้าราชการครูได้แก่บุคลากรที่มีตำแหน่งซึ่งมีหน้าที่เป็นครูผู้สอนครูกับครูผู้ช่วยนะครับข้อสองบุคลากรทางการศึกษาได้แก่บุคคลที่มีตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษารวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษาก็จะเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยรองผู้อำนวยการวิทยาลัยคอควายตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามที่กคศกำหนดนะครับเรียกว่าบุคลากรทางการศึกษาก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้บริหารนะครับต่อไปประเภทที่สามคือบุคลากรอื่นมีอะไรบ้างกอไก่มีพนักงานราชการขอไข่ลูกจ้างประจำคอควายลูกจ้างชั่วคราวส่วนมากไม่ออกแต่เราอ่านไว้เพื่อรู้นะครับว่าข้อกฎหมายนั้นควรจะอ่านแบบนี้นะครับคืออ่านทุกตัวอักษรนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแล้วครับแล้วก็เอาไปทำเป็นแนวของตัวเองให้ตัวเองเข้าใจทีนี้เรามาดูข้อนี้ครับข้อที่สำคัญคือข้อที่สี่สิบสองครับคือให้ผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นผู้บริหารสูงสุดของสถานศึกษามีหน้าที่และความรับผิดชอบบังคับบัญชาบุคลากรในสถานศึกษาข้อนี้ก็จะบอกว่าผู้อำนวยการคือใหญ่สุดในสถานศึกษาแล้วนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการบังคับแล้วก็บัญชาบุคลากรทุกคนในสถานศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านระเบียบนี้แล้วเราก็รู้ว่าใครที่ใหญ่ที่สุดในวิทยาลัยนะครับแล้วก็ใครเป็นคนบังคับบัญชาเรานะครับส่วนรองผู้อำนวยการก็คือมีหน้าที่รองลงมาจากผู้อำนวยการแล้วก็ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือนะครับผู้อำนวยการในการบริหารวิทยาลัยนะครับครูก็ทำหน้าที่สอนนะครับครูผู้ช่วยก็ทำหน้าที่สอนแล้วก็เตรียมตัวในการพัฒนาอย่างเข้มด้วยนะครับระหว่างเป็นครูผู้ช่วยสองปีนะครับส่วนครูก็คือทำหน้าที่สอนแล้วก็พัฒนาศักยภาพตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ไปดูความหมายครับผมก็สรุปมาสั้นๆประมาณนี้นะครับในระเบียบนี้นะครับทีนี้มาดูครับหมวดที่สี่คณะกรรมการในสถานศึกษามีใครบ้างนะครับ ได้แก่หนึ่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นประธานกรรมการ สอง รองผู้อำนวยการวิทยาลัยทุกฝ่ายเป็นกรรมการ สาม ผู้แทนจากฝ่ายต่างๆฝ่ายละหนึ่งคนเป็นกรรมการ สี่ ครูผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่าสองคนเป็นกรรมการมีอายุราชการไม่น้อยกว่าห้าปีเว้นแต่ในกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์ของสถานศึกษาจะแต่งตั้งผู้มีอายุราชการน้อยกว่าห้าปีก็ได้นะครับคณะกรรมการในสถานศึกษาอยู่ในตำแหน่งวาระสองปีการศึกษานะครับอันนี้คือเป็นคณะกรรมการในสถานศึกษาก็คือจะเป็นครูผู้บริหารสถานศึกษานะครับส่วนจำนวนนะครับจำนวนที่ว่าบอกว่าเป็นถ้าเขาถามว่ามีจำนวนเท่าใดนะครับคือมันมันระบุไม่ได้นะครับเพราะว่าในระเบียบนี้ไม่ได้บอกว่าต้องมีจำนวนเท่าใดเหมือนกับคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ส่วนจำนวนทั้งหมดนั้น ในระเบียบนี้ไม่ได้ระบุนะครับว่า มีกี่คนนะครับแล้วแต่วิทยาลัย นะครับต่อไป คณะกรรมการในสถานศึกษามีหน้าที่อะไรข้อห้าสิบสามนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการบริหารสถานศึกษามีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารสถานศึกษาคือกำหนดเป้าหมายนโยบายและยุทธศาสตร์ในการพัฒนาสถานศึกษา สอง พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาสถานศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี สาม กำหนดแผนการรับนักเรียนนักศึกษาการยุบขยายและเพิ่มประเภทวิชาสาขาที่เปิดสอนในสถานศึกษา สี่ เรื่องอื่นๆที่ผู้อำนวยการวิทยาลัยเสนอต่อคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ห้า กำกับติดตามผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา ข้อ ห้าสิบสี่ ให้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้งต่อไปครับหมวดที่ห้าบทเฉพาะกาลนะครับก็คือจะอยู่ด้วยกันข้อนี้นะครับข้อห้าสิบหกก็จะระบุว่าในระหว่างที่ยังไม่มีกฎกระทรวงว่าด้วยคณะกรรมการวิทยาลัยตามข้อ สี่สิบเก้า เมื่อกี้นะครับคือให้ผู้อำนวยการวิทยาลัยแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาตามข้อ ห้าสิบ เพื่อทำหน้าที่คณะกรรมการวิทยาลัยไปพลางก่อน ก็คือระเบียบข้อนี้นะครับ ก็บอกว่า ยังไม่มีกฎกระทรวงว่าด้วยคณะกรรมการวิทยาลัยนะครับก็ให้คณะกรรมการบริหารสถานศึกษานะครับทำไปก่อนแต่งตั้งไปก่อนนะครับที่เรามาสรุปกันว่าในระเบียบนี้นะครับเราควรที่จะฟิกตรงไหนนะครับบริหารสถานศึกษานะครับก็คือให้เราอ่านตรงมาท่องที่เป็นแผนภูมินะครับคือให้จำแผนภูมินี้ให้ได้นะครับแปด เจ็ด หก หก แล้วก็คณะกรรมการบริหารสถานศึกษานั้นทำหน้าที่อะไรส่วนในข้อต่อไปในกฎหมายข้อต่อไปก็คือเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับการแต่งตั้งคณะกรรมการวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในสั้นๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครบ้างนะครับอ่าก็จะเป็นกฎกระทรวงกำหนดจำนวนคณะกรรมการคุณสมบัติหลักเกณฑ์การสรรหาการเลือกประธานกรรมการและกรรมการการประชุมวาระการดำรงตำแหน่งและการพ้นจากตำแหน่งของคณะกรรมการวิทยาลัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามดังนี้นะครับไปดูครับคณะกรรมการวิทยาลัยประกอบด้วย หนึ่ง ประธานกรรมการเลือกมาจากผู้ทรงคุณวุฒิ สอง ผู้แทนครูหรือคณาจารย์หนึ่งคน สาม ผู้แทนผู้ปกครองหนึ่งคน สี่ ผู้แทนองค์กรชุมชนหนึ่งคน ห้า ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งคน หก ผู้แทนศิษย์เก่าหนึ่งคน เจ็ด ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์หรือองค์กรศาสนาอื่นในพื้นที่สองรูปหรือสองคนนะครับ แปด ผู้แทนสถานประกอบการไม่เกินห้าคน เก้า ผู้ทรงคุณวุฒิไม่น้อยกว่าสี่คนแต่ไม่เกินหกคน สิบ ผู้บริหารสถานศึกษาทำหน้าที่เป็นทั้งกรรมการและเลขานุการ ถ้า ครบทั้งหมดเลยนะครับคือจะมีสิบเก้าคนนะครับถ้าครบทั้งหมดจะมีสิบเก้าคนทีนี้ในกรณีที่วิทยาลัยไม่มีผู้แทนประเภทใดประเภทหนึ่งตามวรรคหนึ่งให้คณะกรรมการประกอบด้วยกรรมการเท่าที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ฟิกว่ามีจำนวนกี่คนนะครับมีจำนวนทั้งหมดกี่คนก็คืออาจจะไม่ถามนะครับทีนี้มีวาระดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปีเกินสองวาระไม่ได้นะครับหน้าที่คณะกรรมการวิทยาลัยนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงนี้นะครับก็มาจากมาตรา สามสิบเจ็ด ของพรบการอาชีวศึกษาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับมีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในการจัดการอาชีวศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อพัฒนาการดำเนินงานของวิทยาลัยให้ไว้ณวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าห้าสามชินวรบุญยเกียรติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น กฎหมายนะครับเกี่ยวกับสอศนะครับ เกี่ยวกับสถานศึกษานะครับเกี่ยวกับคณะกรรมการวิทยาลัยนะครับที่ติวแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเราจะได้ไม่งงนะครับคุณครูจะได้ไม่งงก็คือสามารถที่จะไปประติดประต่อเรื่องนะครับเพราะว่าถ้าติวเป็นแบบข้อสอบนะครับข้อสอบมันเยอะแต่ถ้าเราติวแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะจำได้แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นแนวข้อสอบนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรเกี่ยวกับวิทยาลัยเพิ่มเติมในข้อสอบที่เคยออกในแต่ละรวมทั้งหมดนะครับที่เคยออกในการสอบครั้งที่แล้วนะครับครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้กำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ